สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์หลังจากแฟนๆ ได้ดูนักตบสาวไทยรุ่นใหม่นะครับประเดิมสนามด้วยกันครั้งแรก ก็บอกเลยนะครับว่าอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามองมาโดยตลอด และเธอก็ได้รับคำชื่นชมมาเยอะมากนะครับก็คือชัชชุอรโมกศรีจนแฟนๆนะครับตั้งกระทู้เลยว่า ดูบุ๋มบิ๋มเล่นเมื่อวานนะครับขนลุกมาก ส่งให้นางนางตีได้หมดเลยนะครับ เข้าไวตีหนักปักดิน คือบอกเลยนะครับว่าเห็นด้วยมากๆ จากสาวน้อยวัย สิบสี่ นะครับ ที่แจ้งเกิดนะครับจากการเล่นไทยลีกจนโค้ชออสนะครับเห็นแวว ก็เลยเอามาปั้นในทีมชาติ ก็ได้ฝึกฝนนะครับ และได้รับประสบการณ์เรื่อยๆ จนได้เล่นลีกตุรกีนะครับพีคมากๆ ลีกชั้นนำของโลกนะครับ และกลับมาโชว์ฝีมือสุดประจักษ์แล้วนะครับ ว่าเธอทำได้จริงๆ บอกเลยนะครับว่าวันนี้เธอเติบโตอย่างคุณภาพ และเติบโตได้อย่างสวยงามจริงๆครับ ขอชื่นชมเลยครับ